สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับ เข้ามาบ้านอ่าวสูงพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิพาไปเกี่ยวข้าวว่าซั่นว่า <laughs> ไสล่ะ ทีมงานเกี่ยวข้าวข่อย โอ้ คุณยายได้หยังน้อ พู้นน่ะ เตรียมพร้อมแล้วตั๊วนี่ โอ้ย เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ทีมงานเกี่ยวข้าวแหม ป๊าด ออกมาแต่เหิงนั่น
ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วจ้า
ป๊าดโธ่
เอาคือว่าโทรเก๋ๆ ถึงมานะ
บ่รู้เด้ ส่วนเขาอยู่เขาบ่ว่าจั่งใดนะ ยายเก๋เจ้ามีซีรีส์อยู่
เขาก็ไปเบิ่งหมอลำ
สวัสดีครับ โอ้ย พอดีกำลังหิวข้าวอยู่ เอา โอ้ย พอดี แก้ว แก้ว เต้ ได้จักโตก็ลูก
ครับ
ป๊าด หากินหมานอีหลีว่ะ บักอาหลงเนี่ย สิงหลงเนี่ย หากินหมานคักว่ะ ผู้เฒ่าไปเบิดแล้วติ
ไปแล้ว
เด็กน้อยดิ เด็กน้อยไปโรงเรียนบ่
เด็กน้อยอยู่นำแม่เพิ่น
ฮะ เอาแม่ก็หยุดติ
แม่เพิ่นลามื้อนี้
โอ้ เอาไปซะเนาะ ไป ไป ออกเดินทาง ทีมงานรถเกี่ยวข้าว ไป ขึ้นรถข่อยบน เอาไว้ทางหลัง เดี๋ยวสิไปปิ้ง หิวข้าวแล้วเด้นี่
มื้อนี้คุยเอาเพิ่นว่า
ไป ออกเดินทางครับพี่น้อง
ไปไสก่อนมื้อนี้ จุดหมายปลายทาง
เอาไปนาเจ้าตั๊ว ไปไสก่อน ว่าซั่นว่าบัดสิเอาไป โอ้ย
เอาก็เว้ากวนอยู่นี่แล้ว เว้าให้พี่น้องหัว
ไปเกี่ยวข้าว
เออ ไปเกี่ยวข้าว เอาให้พี่น้องหัวซื่อๆ ดอก
รถเข้ามาจักโมงก่อน
เขาเจ้าเกี่ยวแล้ว แล้วล่ะ รอสิไปทางพุ้นละ
เอาเตะ
แม่นครับ โอ้ เขาเจ้าเกี่ยวแต่เช้า
บ่แม่นแหม มาฮอดนาเฮานี่แหม สิจักโมงซะเด้ ประมาณ
เที่ยง
โอ้ย เขาเจ้าเกี่ยวแล้วล่ะ เกี่ยวแล้วสิไปเฮ็ดหยังซะนะ
บ่ นา
เขาเจ้าเกี่ยวแล้วล่ะ นาผู้อื่นน่ะ บ่แม่นนาเฮาแหม
นาผู้อื่น นาผู้อื่น
เว้ย จักเว้าแนวไหนดูลงสน ถามว่าเขาเจ้าสิไปฮอดนาเฮาจักโมงน่ะ เขาเจ้าเกี่ยวแล้วแล้ว พะนะว่า เกี่ยวแล้วก็เมือซั่นตั๊ว ประมาณเที่ยง ประมาณบ่าย
บ่าย
นี่ก็เที่ยงพอแฮงแล้วเด้นี่ อาวเอ้ย ไปพี่น้อง เกี่ยวข้าวนาอ่าวสูงครับพี่น้องครับ มื้อนี้เขาเจ้าเกี่ยวอยู่รอนี่แม่นบ่
นี่ใกล้กันนี่ละ
เขาเจ้าเกี่ยวทาง เขาเจ้าเกี่ยวทางนี้แล้ว เขาเจ้าจังสิไปนาเฮา เขาว่าซั่นตั๊ว
เขาเจ้าเกี่ยวทางนี้ละ
เออ เอา ไป ไปพี่น้อง ไป ยาว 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 นี่เด้ นี่เด้ แม่นบ่ เอารถ
แม่นครับ คันนี้ละครับผม
คันนี้ติ โอ้ย เขาเจ้าว่าทันแล้วอยู่ เขาเจ้าว่าทันแล้วอยู่ เฮาไปปิ้งหนูถ่าซั่นเนาะ
ไปปิ้งหนูถ่า
นี่คันนี้พี่น้อง นี่กำลังเกี่ยวอยู่นี่ เขาเจ้าสิลัดท่งไปติ
ย่างไปนำข้างทางนี่ละ
เอาคือว่าไกลอยู่ซั่น หาแดกดาก เอา ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฮอดทางอวยทางแวแล้วได้บัดนี่ นี่นาอ่าวสูงอยู่ซื่อนี่ล่ะ เออ ข้อยมักแต่หม่องโค้งนี่ล่ะ โค้งหักศอกคักหม่องนี่ ปึ๊บ
โค้งปราบเซียนด้วย
ฮะ
โค้งปราบเซียน
เซียนใด
โอ้ เซียนซาเล้งนี่ล่ะ กันไปพอดีเนี่ยแคมตกน้ำไปแล้ว
เต้
เนี่ย
เอ้ยเพิ่นขับซาเล้งว่านี่พี่น้องเอาในทางเขาหน้าเอาสูงเด้อพี่น้องเด้อบ้านโคกทา
ตำบลหนองตูมครับ
ตำบลหนองตูม
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขตนี้เป็นเขตบ้านบึงเป้งครับผม
มองหน้าเจ้าเนี่ย
แม่งครับ
เออ
ตำบลท่ากระเสริม
เขตบ้านเนี้ยก็
บ้านบึงเป้ง
บึงเป่ง
บึงเป้ง
โอ้
ตำบลท่ากระเสริม
เออเออเออ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เออคือกัน
คือกันครับ
โอเค แต่ว่าทางเขาหน้าเจ้าตอนนี้มันแคบแคบ
โอ้จอดหลังนี้ก็ได้ตัวจาน
ขี่เข้าไปรถแล้วเว้ย
จอดเข้าไปนี่ก็ได้ตัว
คือคันยาง
เอาแล้วแต่กันนะ
พวกเขาไปหมองเก่าเฮาพุ่นละ ไม่บ่ได้เที่ยวดอกตีหน้าเจ้า
นี่แต่ไม่ใหญ่นั่นแหละเที่ยว <laughs> อันไม่ใหญ่เมื่อวานนี่ละ
บางที ทางไปหน้าเอาสูงพี่น้องเอ้ยจังขนาดเลยวะเนี่ยคันที่บ่ระวังนี่ตกน้ำบ่ได้แน่เนาะ
ไม่น้ำห่วยไปแล้ว
เออคันบ่ระวังนี่ตกน้ำเบิ่มเลยเด้นี่เนี่ย
ของปลากันหลายเด้
อีหยังน่ะ
น้องไม่นี่แล้ว
เออ
นี่แล้ว
เอาไปฝากพญาพรว่านนี่
มื้อแต่ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยมายาม
อยู่ตรง
เอาสูงอะ
อยู่ตรงอยู่ท่า
แม่นครับ
แต่น้อยกับบักแตงบักถั่วบักเขือเนี่ยพอเฒ่าเราปลูกไว้เต็มอยู่ในห้าวนี่เนี่ยเป็นห้าวเป็นห้าวอยู่นี่
จะคุยกับเพื่อนเอา
เออกันมาบ่อึด
กันมายามเพื่อนนั่นน่ะ
บ่อยากดอกพอเฒ่าเราว่าแต่บ่มาเราว่าย่านแต่บ่มาเราว่านั่นเด้ซาเล้งเจ้า
แอบเพิ่น
อ้าวฮอดแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นได้แอบเพิ่น
เออเราเอียบไปแล้วเด้เดี๋ยวก็สิจอดไว้ตรงๆนี่แหละอึบอึบอึบเดี๋ยวจอดรถก็ได้พี่น้องเด้อมาฮอดแล้วก็ดังไฟบาดนี่สิปิ้งหนูตัวหิวเขาอ่ะเนี่ยสองตัวน้อยๆนี่บ่ตัวใหญ่มานี่เมื่อวานตัวใหญ่มันปิ้งบ่แซ่บเนาะเอาเนาะโอ้มันปิ้งบ่สุกไงบ่มันบ่แซ่บแซ่บอยู่ดิข่อยปั่นกันได้กับพ่อใหญ่ตายเมื่อวานนี่
มันตัวมันเยอะๆข่อยอยู่
แซ่บแซ่บ
จันลอยคือกินตัวใหญ่แท้เพิ่นว่าพ่อก็ได้กินตัวน้อยแต่เพิ่นว่า
คนดังอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยออมๆเลยบาดนี่จังบ่มาฮอดหน้าก็มาดังไฟเลยพี่น้อง
ผู้เฒ่าว่า
ติดบ่ล่ะ
ผู้ใดดังไฟบ่ติดบ่ได้เมียได้เพิ่นว่า
เต้
ผู้เฒ่าว่า
โอ้สะพ่อเจ้าได้เมียเนาะโอ้ยภูมิใจหลายได้ฮอดลูกสองคนพุ่นนะมื้อนี้ก็บ่ทายได้อตัวหนูมื้อนี้ปิดบังไว้ก่อนนี่พี่น้องเอาปิ้งหนูครับแต่ว่าบ่ทายตัวหนูครับพี่น้องมันผิดกฎเพิ่น
อุบอิบติมื้อนี้อุบอิบไปก่อน
อุ้ยไว้ก่อนปิ้งเอาจังสุกแล้วจังว่ากันเนาะเอาเนาะ
แม่นครับผม
สุกแล้วจังกินโลดเฮาทีมงานมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยอ่าวสูงหน้าทงนี่ล่ะพี่น้องเนี่ยออกมาหอดทงหน้าแล้วกำลังดังไฟเฮ้อได้เมียบ่เนาะติดบ่เนาะบัดนี้เฮ้อเฮ้อยังล่ะ คือบ่ขนแต่ฟืนใส่หลายอ่ะ <laughs> มันอ่อน <laughs> ว่าอย่างได้ขนแต่ฟืนใส่บัดที่นี่มันบ่มีปองล่มเขา ปิ้งหนูกินข้าวก่อนเฮา โอ้ย เจ้าหน่อยบักแตงพ่อใหญ่เราใหญ่นี่ เอาไปกินกับลาบกับก้อยนี่สุดยอดเลย ไปกินกับลาบก้อยข่อยนี่มีฮอดผักกระจ้อนผักหยังหลายแฮงพี่น้อง นะครับ ทุ่งนาอ่าวสูง เอา รถเกี่ยวกำลังมา ล่มเบิดแล้วเนาะ ข้าวเนาะ
นอนถ่ารถเกี่ยวแล้ว
นอนถ่ารถเกี่ยว นี่แหม ล่มเบิดเลยข้าวเราแหม โอ้ย
ข้าวก็ฮวงใหญ่ดี
ทุ่งนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเอิ้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวข้าวอ่าวสูงแล้วก็ไล่หนูว่าซั่น แต่ว่าเมื่อวานมาถ่ายคลิปหนูตัวใหญ่ๆนั่น เอาลงแล้วมันติดเหลืองก็เลยมื้อนี้บ่กล้าถ่ายตัวมันเลย เอาปิ้งกิน เนี่ยลูกชายผู้มันไปหามาได้ห้าโตพุ้นว่าซั่นมื้อนี้ ใส่จักหลังมื้อนี้ลูก
ยังบ่ใส่ครับ
ฮะ
ยังบ่ใส่
ยังบ่ใส่เห็นบ่ มื้อแลงเนาะ ตอนนี้ไล่หนูก่อนเฮา นี่ๆๆ ยาย สูบหนองว่าซั่น อ่าวสูงแล้ววะ
นี่แหละแล้วว่าสิสูบอยู่
แต่ว่าพุ้นล่ะ เลาะๆ สง
ไผคือหลาย
เลาะๆ สงกรานต์พุ้นล่ะพะนะ เนี่ย ผักกะป่า ผักเกษตร
สูบสงกรานต์เด้อพี่น้อง หน้าพุ่นสูบ
เนาะ สงกรานต์มาลุยเฮา แต่ว่าคันต้องเอาช่วงบ่มีงานลำได้ มันจั่งสิได้มาสูบนำกัน
สงกรานต์เฮามีอยู่
บ่ อัน
หางาน
อาจสิเอาก่อน เอาก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์จั่งซี้นะ
เกี่ยวข้าวแล้วก็
ฮะ เกี่ยวข้าวแล้วก็สูบอีกติ
สูบครับ อันนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ย สิได้มาถ่ายคลิปสู่เบิ่งหน่อยเด้อ เกี่ยวข้าวแล้ว ลูกชายใหญ่อ่าวสูงว่าสิได้ไปสูบหนองพุ้นว่าซั่น หนองนี่น่าสิเป็นช่วงสงกรานต์นั่นล่ะ หนองนี่น้ำมันหลาย
นี่จะได้ปลาคอนี่
ม่วนเด้ สูบหนองนี่ เผาปลาข้างหนองนี่ม่วนขนาดเลยเด้ ไปอัน ถ่ารถเกี่ยวก่อนพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่น ติดไปเนาะผู้ดังไฟนี่เนาะ <laughs> ห่วย คือว่าอันผู้ใดดังไฟบ่ติดบ่ได้เมีย คือได้กินน้ำมัน เดี๋ยว <laughs> คือได้กินน้ำมันเบนซิน
ใส่น้ำมันตัว
ไปเอาน้ำมันมาแต่ไส
โอ้ย น้ำมันเอา
<laughs> โอ้ย น้ำมันมาใส่จนลุกพี่น้อง หนูตัวซ้ำอหย่างนี่มันจะใส่หลายแต่ฟืนนี่พอแล้ว จะอวยมาทางลมตัว ปากมันนั่น เออ พอพอพอ เงือดไหลวะ <laughs> โอ้ย ว่ามันสิเผางัวบาดนี่ ปิ้งหนูน้อยสองตัวนึงก็ดี เอาละ เอาละ ได้อยู่ดอกเมียนั่น บ่ได้ยังได้ลูกสองแล้ว
ดอกขี้ข้านเอาแล้ว
แต่ยังสิเอาอีกอยู่ติ
พูดอีกก็ได้ดูอยู่
ว้าย บ่ล้างถ้วยซอยเขา เขาหายคอเอาอีก <laughs> เอาติดอะไรบาดนี่ บ่ติดจังได๋ เบิดน้ำมัน 2 ลิตรพุ้น <laughs> โอ้ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง แน่ บ่แม่นบ่น่าล่ะ โอ้ บ่แม่นรถรกหรอ
คันนี้ล่ะไปแก้เขา
พุ้นพ่อเฒ่าเจ้ากำลังย่างเลาะอยู่ทาง อ่ะ ติดแล้วบาดนี้พี่น้อง โอ้ย มันลุกปวดละบาดนี้มึงเอ้ย ให้มันเป็น
พี่น้องอย่าสงสัยเด้อ
เป็นหยัง
แต่ไปบ้านกับชุดนี้เด้
เออ มันก็ชุดนี้กัน
ชุดนี้กันเลย
บ่แม่นหยังเด้ สิมาลุย
มาลุย
สิมาลุยป่าเขาก็ได้ใส่ชุดเก่า อย่ามันคันคาย บ่อาบน้ำมาแต่ลูกได้เจ้าวะ
อาบอยู่ อาบแบบบ่ได้ยินเสียงเว้ย
บ่แม่นดอก อาบน้ำได้จอก
<laughs>
ลูกชายว่าบ่อาบน้ำแม่นกว่ามันได้หั่นแม่นบ่ลูก พ่อเจ้าบ่อาบน้ำแม่นบ่
อาบอยู่แต่ว่าบ่ได้ยินเสียง
เอ้
อาบแบบไร้เสียง
ยเดี๋ยวถามใหม่ก่อน ลูกชายเจ้ายืนยันแล้วว่าเจ้าบ่อาบน้ำ
อาบแต่ว่าบ่ได้ยินเสียง
บ่แม่นดอก บัดที่นี่
เอาคันว่าหน้าหนาวข่อยไข่รู้ตัว
เด้
เออ
ไข่เลยบ่อาบน้ำเลย
เออ คันถึงน้ำบ่ได้ทุกนี่ซักตัว
โอ้ กูนายเด้
แต่ว่าหน้าร้อนนี่อาบอยู่
เออ คันหน้าหนาวนี่
ไข่ด้วย
หน้าหนาวนี่ไข่เลย
ไข่
โอ้ อาบน้ำกับปานสิเบิดพอสองขัน บ่นายคนแต่เนาะ เอาแล้วแต่เจ้า คนมีลูกมีเมียเขาให้อาบน้ำอาบในเขาว่า
อาบ
คันบ่มีเมียคือข่อยนี่บ่อาบบ่เป็นหยัง
แต่ว่าบ่มีเมียคือมีลูกเอา
เอาลูกมันเกี่ยวกันหยังกับเมีย ลูกเขาแม่บ่แม่นลูกเขาแม่
เตี้ย
โอ้ย <laughs> ลูกเขาออกแม่ เขาบ่ได้ออกนำเขาเด้
ได้ละคนเอ้ย
เอา จวดพี่น้อง ถ่ารถเกี่ยว จักเพิ่นสิมายามใดล่ะว่า ตอนนี้ไฟก็ลุกทึนๆ แล้ว ทีมงาน ไผมาอีกบ่นี่ สุภัตตามาบ่
เอาที่แรกว่าสิมากับพี่บ่แม่นบ่
บ่ฮู้แล้ว
ว่าสิขึ้นรถใหญ่มานำจังเลย
บ่เห็นว่าจังได
บอกกันเมื่อคืน
จักมันสิตื่นยามใดสำนะสุภัตตานั่น
ไปเมืองหมอลำมาเมื่อคืนนี่
โอ้ แล้วโลด 2 ทุ่มจักสิตื่นบ่ตื่นมื้อนี้ ข้อยอุตส่าห์ปิดร้านก้อยได้มื้อนี้มา เกี่ยวข้าวกับอ่าวสูง
ไป
เอามานี่ มานี่ มาฝากพี่น้องนะ
ไปเมื่อคืนนี้เพิ่นตัว
วันอาทิตย์ที่ 23 ฝากพี่น้องเฮานะ ให้พี่น้อง
สวัสดีครับผม อ่าวสูงเป็ดตาตั้งครับผม วันที่ 23 เจอกันนะครับ ที่ทาง
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ทางเพจเฟซบุ๊ก
ทางเพจเฟซบุ๊ก
หลอยชาแนล
หลอยชาแนล
ชมฟรี
ชมฟรี
นะครับ มาให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อ
มาให้กำลังแรงใจ
พอได้อันค่าไลฟ์สด
ค่าขนม
โอ้ย
ค่านมลูก ค่าน้ำมัน
เอาค่าไลฟ์สดก่อนตอนนี้
เออ ค่าไลฟ์สด
จ้างเขาว่าไลฟ์สด 5,000 พุ้น จ้างขวัญป๊อปอินดี้สมัยมา 5,000 พุ้น
โอ้
เพราะแต่ได้เงิน 1,000 เดียวนึงเดียวนี่ พี่สาว พี่บีบีเพิ่นซอยมา 1,000
พี่บีบีมาอีกแล้วเหรอ
เพิ่นซอยเมื่อนั่นล่ะ
เออ
เพิ่นว่าเอาอันเอ้ยซอยค่าไลฟ์สดเด้อเพิ่นว่า เออ เหลืออีก 4,000 พุ้นเด้บัดนี้หาใส่เฮา
อีก 4,000
หาใส่
จ้ะ เอา พี่ไดมอนด์ดิ
เออ จักว่า จักว่ากันพี่ไซมอนซะดอก
ไซมอน ไซมอน
เออ จังว่ากันในเพิ่นทักหา
เออ
จักว่าจักสิจังใดล่ะ จังว่ากันไป
จังว่ากัน
เออ แต่ว่าให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อ 23 บ่ได้ซอยก็มาเบิ่งให้แหน่
เบิ่งให้แหน่ครับ
เออ เทื่อมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเทื่อเพิ่นอยากจ้าง
มาตีส้ม
ตีส้ม
ก็พอดี
อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ เด้อ วันที่ 23
สวัสดีครับ
พ้อกันเด้อ 23 เด้อ ไปเด้อ ไปนำกันเนาะ
ก็นี่ไง ก็เกี่ยวข้าวแล้ว พอดีตัวไข่
เออ ขายข้าวเนาะ
<laughs>
ขายข้าวไปขายไลฟ์สด
เขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เด้อ ไป โอเคครับ
เพิ่นบ่แม่นเขาไป